เนี่ยครับเราคนเล่ามา
ขยาย ให้นมมันดิ แป้ง ให้อาวุธ
ไอ้แปะลงไปแถวนู้นดูดิแถวนู้นนะ
กูจำได้กูจะวิ่งไปทางนั้นก่อนนะวิ่งไปล่อพวกแม่ง สวัสดีครับกับผมดรมีไปโลครับเราจะเจอคนล่อหมากันนะฮะเชิญดูครับ เขาจะมาล่อหมาล่อแล้วควายตายหมาตายควายตะลึงเลยนะตัดครับของเราเฮ้ยให้อาวุธ เอาให้กันหนา ตีกำแพงตีกำแพง เอาด้วยคนดูครับไปดูคนดูเลยครับ ฮัลโหลไปเป็นไอ้อาบัง
โอเค เนี่ย
เมื่อกี้วิ่งอะไร วิ่งยังไงครับเมื่อกี้
เอาหินปลาที่ใส่ไอ้นี่ดิ
วิ่งยังไงวะ เมื่อกี้คุณวิ่งไงครับ
สับเกียร์หมา
เมื่อกี้มึงถ่ายตอนวิ่งได้ปะ
เอาหินไปปาตรงที่เพาะเห็ดดิไอ้แปะ ตรงที่หมาอยู่ไอ้ห่า
อันนี้คนตัวนำครับอันนี้ตัวนำอันนี้อบังครับ
ตัวน้ำอะไร เนี่ยครับ
ช่วยอุดหนุนเรื่องการเสวยโรตีอะ เออ
แปะ
ชื่อจำได้สามยอ
แปะแปะมือเราไปด้านนู้นนี่เราไปด้านนู้นดู
นี่จะไปเจอดูนะดูฮะ อันนั้นนะฮะจะเป็นผู้ลาครับเดี๋ยวหมามาข้างหลังอะ แถวนี้ป่าทึบมากตรงนี้ที่ร้อนชื้นมันเป็นที่อยู่อาศัยของหมาจำนวนมากเขาก็เป็นแบกิวดีๆนี่เอง <coughs> เขาอาจจะตายก็ได้
อะไรมันก็ไม่แน่นอน
เจออาหารหมานี่หมา อาหาร ที่กินอาหารหมา เฮ้ยเพื่อนเราหายไปดูแบกิว ไปดูแบกิวโล ไม่อยู่เหรอ
แปะเคาะอันนี้เคาะนั้นน่ะ
ขอพอเข้าหมาเร็วเราไปถ่ายไกลกัน เรารักเพื่อนอยู่แล้ว เฮียกูเฮียมาแล้ว
เคาะกระปูนี่สัตว์
วิ่งมาแล้ว
ไม่มีไม่อย่าไปให้มันแหว่งดิ มึงไปดูเฝ้าด้านนู้นมาเดี๋ยวกูถ่ายก่อน
โอ้มีลมมาชิดก่อน
มดเต็มเลย
ไอ้บาสเปิดเน็ตดูเปล่ากูโหลดเกมไว้นะ
อ่ะ เงียบเชียววันนี้ ไม่เชิญว่าไม่พอ
อย่าไอ้เชี่ยอันนี้มันดีกว่าไอ้สัตว์ อันนี้เราจะไม่เจอหมา เดี๋ยววันหน้าเราอาจจะเจอนี่จะเป็นแค่ part แรกต้องมี part สองมาแน่นอนครับจบ